นิทานเรื่องเรือใบลำสุดท้าย ณ หมู่บ้านริมทะเลแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อว่าเภา เขาและเมียสาวชื่อว่ามณีรักกันมาก ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุขอยู่ริมทะเล เภาออกหาปลาทุกวัน ส่วนมณีก็คอยดูแลบ้านเรือน วันหนึ่งเกิดพายุใหญ่ซัดเข้าใส่หมู่บ้าน เรือของเภาพังเสียหาย มณีออกไปตามหาเภาแต่ก็ถูกคลื่นซัดหายไปด้วย เภาเสียใจมากที่สูญเสียคนที่เขารักไป เขาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เฝ้ามองทะเลทุกวัน หวังว่าจะได้พบร่างของมณี คืนหนึ่ง เภาฝันเห็นมณีมาบอกลา เขาตื่นขึ้นมาด้วยความเศร้าโศก แต่ก็รู้สึกอุ่นใจที่ได้พบมณีในฝัน เภาตัดสินใจสร้างเรือใบลำใหม่ขึ้นมา เขาตั้งใจจะออกไปตามหามณีในทะเลลึก แต่ก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ก็จะทำ ระหว่างสร้างเรือใบ เภาได้พบกับเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าน้อย น้อยรู้สึกสงสารเภาจึงช่วยสร้างเรือใบด้วย ทุกวันน้อยจะเล่าเรื่องราวต่างๆให้เภาฟังจะทำให้เภารู้สึกดีขึ้นบ้าง เมื่อเรือใบเสร็จสมบูรณ์ เภาได้ออกทะเลไปตามลำพัง น้อยยืนอยู่ริมฝั่งมองเรือใบของเภาแล่นออกไปไกลด้วยความอาลัย เภาใช้ชีวิตอยู่บนเรือใบเล็กๆลำเดียว เขาเดินทางไปตามท้องทะเลกว้างใหญ่ หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้พบกับมณีอีกครั้ง แม้จะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้แต่ความหวังก็ยังคงอยู่กับเขาเสมอ ข้อคิด ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สามารถทำให้คนอดทนและเข้มแข็งได้ การสูญเสียคนที่เรารักเป็นเรื่องที่เจ็บปวด แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและก้าวต่อไป ความหวังเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีพลังในการดำเนินชีวิตต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า แม้จะต้องเผชิญกับการสูญเสีย แต่ความรักและความหวังก็ยังคงเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ